สนับสนุนโดยยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง
รอบหน้าพวกเรามาปลูกข้าวพันธุ์พื้นนุ่มกันดีกว่า
มันจะนุ่มเหมือนผิวน้องไหมพี่
ทะลึ่ง
ข้าวพื้นนุ่มคือข้าวเจ้าที่มีปริมาณอะมิโลสไม่เกิน20%หุงแล้วจะนุ่ม เหนียว ที่สำคัญยังเป็นที่ต้องการของท้องตลาดอีกด้วยนะ
ดีขนาดนั้นเชียว
เหมาะสำหรับปลูกในพื้นที่ชลประทานภาคกลางบ้านเรา มีทั้งพันธุ์พิษณุโลก 80 กข 21 กข 79
จะหาพันธุ์ข้าวจากที่ไหนอะพี่
นี่เลย กรมการข้าว
กลับมาในช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาติดตามทางกรมการข้าวค่ะ ซึ่งเขาได้มีการดำเนินงานนะคะในการพัฒนาผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีค่ะ เพื่อกระจายสู่ชาวนาให้ทั่วถึง แล้วก็เพียงพอต่อความต้องการนะคะ ที่สำคัญเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้กับเกษตรกรด้วย ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นติดตามได้ในช่วงนี้เลยค่ะ
ค่ะ
การควบคุมคุณภาพเมล็ดพันธุ์เป็นกระบวนการที่สำคัญ ที่จะทำให้เกิดความมั่นใจว่าเมล็ดพันธุ์มีคุณภาพตามที่มาตรฐานกำหนด ซึ่งการตรวจสอบเมล็ดพันธุ์ทุกขั้นตอนการผลิต เป็นการตรวจสอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์ที่ใช้สำหรับการจัดทำแปลงขยายพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ที่จัดซื้อคืนจากเกษตรกร ผู้จัดทำแปลงเมล็ดพันธุ์ จะต้องรักษาความบริสุทธิ์ทางพันธุกรรม เพื่อให้ได้เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพดีพอ ที่จะนำไปใช้ในกระบวนการผลิตต่อไป
ในส่วนของมาตรฐานและการควบคุมเมล็ดพันธุ์การควบคุมการตรวจสอบการผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับ จะมีอยู่2ส่วนครับในส่วนของควบคุม ในส่วนของควบคุมก็จะเป็นในเรื่องของการควบคุมการผลิตในแปลงนะครับ แล้วก็มีการควบคุมการปรับปรุงสภาพในโรงงานนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของมาตรฐานของ ด้านการตรวจสอบคุณภาพเมล็ดพันธุ์ โดยจะแยกเป็นดังนี้นะครับ ก็คือมีมาตรฐานแปลงขยายพันธุ์ แปลงขยายเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ปีพ.ศ. 2553 อันนี้จะดูแลในเรื่องของแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับ ว่ามีมาตรฐานในแปลงมีอะไรบ้างนะครับ ต้องดูแลยังไงต้องห่างจากพื้นที่ของคนอื่นเท่าไหร่ อะไรอย่างนี้ครับ อันนี้คือมาตรฐานแปลง ส่วนมาตรฐานเมล็ดพันธุ์ ก็จะบอกว่ามันมี เมล็ดพันธุ์ต้องมีความงอกเท่าไหร่ ความชื้นเท่าไหร่ มีพันธุ์ปนอยู่สัดส่วนอยู่เท่าไหร่ ข้าวแดงสัดส่วนอยู่เท่าไหร่นะครับ และความมีชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ แล้วก็จะมีอีกมาตรฐานหนึ่งเพื่อควบคุมการปฏิบัติงานในโรงงานก็คือ มาตรฐาน เมล็ดพันธุ์ในขั้นตอนการผลิตนะครับ ก็จะบอกว่าในโรงงานจะต้องคัดให้สิ่งเจือปนเหลือเท่าไหร่นะครับ ความชื้นต้องเป็นอยู่เท่าไหร่ ถึงจะได้เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพครับ
ส่วนในเรื่องของการทดสอบความงอกนะครับเราก็จะนำตัวอย่างที่เราตรวจวิเคราะห์นะครับเสร็จก็จะได้เมล็ดพันธุ์ที่มีความบริสุทธิ์หรือว่าเป็นความสุทธินะครับของข้าวนั่นเองก็นำมาทดสอบความงอกนะครับที่400 เมล็ดนะครับเป็น4 3 3ละ100 เมล็ดนะครับอันนั้นก็จะเป็นการประเมินเบื้องต้นนะครับว่าข้าวนะครับมีความงอกตามปกติไหมนะครับได้มาตรฐานหรือไม่นะครับส่วนที่เหลือจากตัวอย่างข้าวนะครับที่เป็นชั้นพันธุ์หลักที่เรารับมาเพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับเราก็จะนำตัวอย่างบางส่วนนะครับไปปลูกในแปลงทดสอบเพื่อยืนยันพันธุ์อีกทีหนึ่งก็จะดูในเรื่องของอัตราการเจริญเติบโตของลำต้นนะครับมีลักษณะผิดปกติไหมนะครับเพื่อใช้ในส่วนนี้นะครับไปเปรียบเทียบกับแปลงที่เกษตรกรปลูก
เจ้าหน้าที่ในห้องแลบเนี่ยจะเป็นหัวใจสำคัญในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหนึ่งจะต้องมีความ ซื่อตรงไม่เอ็นเอียงไปกับไม่ว่าจะเป็นทางศูนย์หรือทางเกษตรกรนะครับ เจ้าหน้าที่จะต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองในเรื่องของที่จะและต้องมีความรู้ความสามารถเฉพาะด้าน ในด้านการตรวจสอบเมล็ดพันธุ์นะครับ ต้องรู้ลักษณะของเมล็ดพันธุ์ที่ตัวเองทำสามารถที่จะคัดแยกเมล็ดพันธุ์พันธุ์อื่นที่ปนมา สามารถรู้ได้ว่ามีพันธุ์ปนอื่นพันธุ์อื่นปนมาเท่าไหร่ สามารถรู้ที่ว่า มันมีเปอร์เซ็นต์ความงอกอยู่เท่าไหร่ มีข้าวแดงอยู่เท่าไหร่นะครับ มันยังมีความมีชีวิตอยู่ไหม แล้วมันจะสามารถเก็บรักษาได้นานเท่าไหร่ อันนี้เจ้าหน้าที่ ห้องแลบหรือกลุ่มควบคุมคุณภาพจะต้องมี แล้วต้องมีความเชี่ยวชาญในเรื่องที่ตัวเองทำอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบทางด้านกายภาพ ตรวจสอบทางด้านเคมีนะครับ แล้วก็การตรวจสอบในแปลงเพื่อแยกพันธุ์อื่น ๆ ที่จะมาปนอยู่ในข้าวของเราครับ ทางศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนครราชสีมาของเราก็ได้ออกไปส่งเสริมเกษตรกร ผ่านโครงการต่างๆ ของกรมการข้าวในการที่จะให้เขาสามารถที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้เอง เป็นการเพิ่มเมล็ดพันธุ์เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกรทั่ว ๆ ไป ก็จะเป็นการตอบวัตถุประสงค์ของกรมการข้าว ในการที่จะมีเมล็ดพันธุ์ ที่ดีเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรใช้อย่างเพียงพอครับ
สำหรับมาตรฐานเมล็ดพันธุ์ชั้นพันธุ์หลักที่ทางศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวได้รับจากศูนย์วิจัยข้าวจะต้องไม่มีข้าวแดงปนและในการสุ่มตัวอย่าง 1,000 กรัมมีพันธุ์ปนไม่เกิน 1 เมล็ดและชั้นพันธุ์ขยายจากการสุ่มตัวอย่าง 500 กรัมจะต้องมีข้าวแดงไม่เกิน 1 เมล็ดพันธุ์ปนไม่เกิน 5 เมล็ดและชั้นพันธุ์จำหน่ายให้มีพันธุ์ปนไม่เกิน 15 เมล็ดถึงจะผ่านมาตรฐานตามที่กรมการข้าวกำหนด ถ้าหากพี่น้องเกษตรกรหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจค่ะและอยากสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของเมล็ดพันธุ์ข้าวสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมไปได้นะคะที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวทั้ง5ศูนย์ของกรมการข้าวทั่วประเทศค่ะส่วนในช่วงหน้านะคะพาไปติดตามคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินค่ะที่เขาได้รับการดูแลได้รับการพัฒนาจนวันนี้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีมากขึ้นติดตามช่วงหน้านะคะ
ค่ะ